อืม
นี่คือการทดลองภูเขาไฟระเบิดปุ้มเลยเห็นไหม
อืม อ่า อ่าโอเค
อันนี้พอนะ
เทเทวิ่งหน่อย
เฮ้ย
อ่า
พอ
พออีกหน่อยอีกหน่อย
พอแล้วนะ
โอเค
พอนะ ใส่น้ำมะนาวเลยว่าแชมป์
อ่าอ่า อ่าแล้วใส่น้ำมะนาว
มันไม่ได้ไม่แชมป์ต้องใส่
ค่อยๆ จับจับหูแก้ว ค่อยๆเทลงไป ค่อยๆเทลงไป โอ้เบอร์
คุณบอลเลย
อืมโอเคเปล่า
โอเคใส่
เอา
ใส่อีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใส่ดิ
อืมเอาวางก่อนโอเค
เย้
อ่ะถือจานถือ
เฮ้ยดูถ่าย
อ่านี่ถือจานถือจานอ่าถือ
ว้าวระเบิดเลย
อ่าถือดี
ระเบิดเป็นฟองเลยโคตรเท่ เท่
ๆสำเร็จเปล่า
สำเร
โอ็เค
จ เฮ้ยใส่เบเกอร์หน่อยดิ